ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทรมานกับการเป็นโรคซึมเศร้ามานาน แล้วก็อยากจะหายแบบถาวร ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ครูกีต้าร์คืออดีตผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ที่เป็นมากว่า สิบ ปี เป็นอาการเรื้อรัง และเคยพบหมอกินยาต้านเศร้า กินยาคลายเครียด เคยพบนักจิตบำบัดหลายครั้ง แต่อาการเหล่านั้นก็ไม่ดีขึ้น ทำได้แค่ช่วยพยุงให้เรามีอาการทรงๆ พอมีเรื่องใดมากระตุ้นต่อความรู้สึกของเรา ก็จะทำให้รู้สึกเศร้า จมดิ่งได้ง่าย หมดหวัง ท้อแท้ รู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เก็บตัวอยู่ในห้อง จนทั้งหมดเหล่านั้นนะคะ ส่งผลกระทบให้ครูกีต้าร์ต้องออกจากงาน กลายเป็นคนว่างงาน ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ชีวิตไม่มีความสุขเลย แต่ทั้งหมดเหล่านั้นเป็นอดีตของครูค่ะ วันนี้ครูกีต้าร์หายขาดจากโรคซึมเศร้าแบบถาวร เลิกกินยาได้แบบถาวร ผ่านการเน้นการหันกลับมาดูแลในเชิงจิตวิทยาแบบ psychology ที่หันกลับมาดูแลภายในของเรา ทั้งความรู้สึก อารมณ์ ความคิด รวมถึงการกลับไปแก้ปัญหาที่เป็นรากหรือต้นตอที่ส่งผลให้เราเป็นซึมเศร้าจนถึงทุกวันนี้ และทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องมือและเทคนิควิธีที่ผ่านการกลั่นกรองและใช้จริงจากครู ซึ่งรวมอยู่ในคอร์สที่มีชื่อว่าเป็นซึมเศร้าครั้งสุดท้าย ฟังมาจนถึงตอนนี้อย่าเพิ่งเชื่อครูนะคะว่าคอร์สนี้ดีจริงหรือเปล่า จนกว่าคุณจะได้เป็นคนลองด้วยตัวเอง เพราะเนื้อหาในทั้งหมดนั้นเป็นประสบการณ์ที่คนเคยป่วยเป็นซึมเศร้าจริงๆ มาบอกเล่าคุณว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องใช้เทคนิคเครื่องมือไหนบ้าง เพื่อมาจัดการหรือดึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือจมดิ่งของคุณ ดังนั้นนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจและปรารถนาอยากจะหาย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะว่าสนใจหรือทักเข้ามาใน inbox ของครูได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ